เป็นอีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับหลังเกิดเหตุสารซีเซียมเป็นวัสดุกัมมันตรังสีหายไปจากโรงไฟฟ้าที่จังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะครับทางโรงงานตั้งรางวัล 50,000 บาทสำหรับคนที่มีเบาะแสครับ สิ่งที่ตามหากันอยู่ลักษณะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับลักษณะเป็นท่อเหล็กที่ภายในบรรจุวัสดุกัมมันตรังสีสารซีเซียมครับหายไปตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยสภาพรอบนอกมีสนิมเกาะเป็นท่อกลมๆเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 5 นิ้วยาว 12 นิ้วน้ำหนักประมาณ 50 กิโลกรัมเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการผุกร่อนจากการใช้งานมากว่า 30 ปีทำให้เป็นสนิมแบบนี้แล้วมีคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนำออกไปขายเป็นเศษเหล็ก ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งออกตามหาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่พบนะครับ ด้านนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเผยว่าหลังจากทราบข่าวได้แจ้งชาวบ้านและร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ให้ช่วยสังเกตและตรวจสอบท่อเหล็กดังกล่าวพร้อมกับแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที ส่วนผู้แทนบริษัทได้เข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่แล้วโดยห่วงว่าจะเป็นอันตรายถ้ามีคนไปสัมผัสเข้านะครับพร้อมกับตั้งรางวัลนำจับไว้ 50,000 บาทสำหรับคนที่ชี้เบาะแสจนนำไปสู่การติดตามกลับคืนมาได้ครับ